น้องทำอะไรลูก ฮะ น้อง นะคะ นั่งเล่นคนเดียว ไม่มีใครเล่นด้วย วายร้าย น้อง บอก FC ที่ลูกชื่ออะไร บอกสิคะ น้องชื่อสองแสนค่ะ FC น้องชื่อสองแสนค่ะ น้องชื่อสองแสนนะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยดูดิ น้องเป็นผู้หญิงผู้ชายคะ บอก FC ที่น้องเป็นผู้หญิงผู้ชายคะ น้องเป็นผู้หญิงค่ะ น้องชื่อเด็กหญิงสองแสนค่ะ <laughs> ดูท่านั่งของนาง <laughs> อารมณ์ดีมาก กินอาหาร อิ่มแล้วก็มานั่งแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่บนเบาะนอน ส่วนพี่ๆของนางก็ <laughs> เดินเล่นกันอยู่ค่ะ นี่อะไรนี่พุงเหรอเนี่ย ฮะ พุงเหรอบอกแม่ที ฮะ พุงขี้กระตึกใช่ไหมนี่ ในเนี้ย ฮะ พุงขี้กระตึกใช่ไหม เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย ฝาก FC รักหนูด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ FC รักเด็กหญิงสองแสนด้วยนะคะ <laughs> ลูกเป็ดขี้เลในวันนี้ เดี๋ยววันหน้าหนูจะสวยให้ดูเนาะ เดี๋ยวหนูจะไปเกาหลีก่อนนะคะ FC หนูไปเกาหลีก่อนนะ แล้วหนูกลับมาเดี๋ยวหนูสวยให้ดูนะคะ <laughs> บ๊ายบาย FC ลูก บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ FC บอกแล้ว ตาแป๋วๆ สวัสดีค่ะ